ที่เก่าครับ
ดูครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาที่คลองโคนนะครับตกปลาทริปของนัท สมาชิกอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ คนนะอันนี้ นบูมนะครับ บี เอ็ม Fishing Light นะครับมาด้วย
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็
ขอตามดูกันครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวน้องๆจะไปดูประตูน้ำครับวันนี้เอามอเตอร์ไซค์มาด้วยโอเคครับเพื่อนๆติดตามชมไปด้วยนะบรรยากาศนี้นักจักรนะครับหมานทุกหมายกระชังหมานนะนักจักรกระชังหมานนี้มาด้วย โอเค นี่นะครับ หมายริมนี่สวย คนอยู่แนวนู้นเยอะ โอเคครับเพื่อนๆ ตามดูครับจะเดือดไหม
ประตูน้ำเป็นไงพี่ พี่ป๊อป พี่ป๊อปแค่บอก
อืม โอ้โหลม
เอาสวิงสั้นมาด้วย
โดนแล้วครับ
ไม้แรกยังไม่ทันจะตีเลยครับนะก็มาโดน โดนแล้วโดนจากอะไรครับ
พยางครับ
โทษนะครับ
สวยครับ นี่นะครับ
โดนยัง
แป๊บนึงนะบู
โดนแล้วโดนแล้ว
โอเคได้ได้แล้ว ยากอะไร โอ้วันนี้นะรุ่นเปิดตัวแรงเลยทุกคน ลุ้นเลยพี่ลุ้น
ตีปล่อยจมลงไปก่อน
ปล่อยมาพี่
ปล่อยจมลงไปนิดนึง ไอ้หนู
บูมันนี่เดียว
วันยกอันนี้
มันเข้านี่
ค่อยๆประคองนะ ถอยไปวางที่พื้นหน่อย
เอาไปเอาไป
ไอ้หนูไม่เตะของเหยื่อทำไม ทำไมมีคนอย่างนั้น
พี่สอนผมอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ อ้าวพี่รถอันนี้ของพี่อ่ะตกได้เราตกได้ได้เหรอ
ฮะ นะใช่พี่ตกได้ไง
โอ้โห ตอนแรกจะทักอยู่แล้ว
ป๊อประวังลงเนี่ย
อ่ะแล้วก็ แกะสายให้หน่อยเอาจากเนี่ยแกะสายที่พันให้หน่อย นั่งบนกล่องอะเองเอาเหยื่อออก <laughs> เหยื่อออกฝากแกะสาย วันนี้มีปลากินแล้วน่ะ เอาคันเบ็ดมาทางต้นไม้ปลายคันมาทางต้นไม้วางวางวางกับต้นไม้เออนั่นแหละ ค่อยๆแกะ ดึงดึงออกมาจากลอกอีกเออ กัดเหยื่อนะครับ
โดน โดนนะครับทุกคนไฟยางครับผม
โอ้โหแน่นอน เอาไปเลย ได้ไหม
ไฟประมาณโล
ได้ไหมเดี๋ยวช้อนให้ไหม ช้อนให้ดีกว่า
ต้องต้องลงไป
ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยกให้
ยกได้เปล่าระวังคัน ช้อนดีกว่า
ประมาณโล นี่ขอบคุณครับน้าลนยอดจับมือด้วย
หนักไหมครับ เดี๋ยวก่อน นิ่งนิ่ง
โดนแล้วครับผม
ช่วย
เราไปดูตัวปลากันครับ
ปลาย้อนไหมหลุดปะวะ ไซส์ไซส์ไซส์สวยไซส์ใหญ่ด้วย
โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่
บอกแล้ว โอ้ยมีไซส์สามด้วย
ไฟสวยอะทุกคน มีสองสามโล
พี่รนใช้เหยื่ออะไรนะพี่ตัวนี้
โชโบอ่ะ
โชโบครับ
อุ้ยหลุด โอ้ย โอ้ไซส์เอ้ย
ใส่ท่อ
ครึ่งโลถึงปะเนี่ยไม่ถึง
ยาวกว่าเหยื่อหน่อย
โอ้โหเขินอะเขิน
อืม โอเค
ขอสวยๆนะ
นี่ย้ำไปกัดเลยเหรอ ที่เก่าเหรอ
ค่อยๆนะค่อยๆ ฝาขวาครับฝาขวาครับ
ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยสวยด้วย
ครับ
เขากัดดีบีนะครับดีบีใช่ไหมครับนะ
ฮัดคอครับ
ฮัดคอฮัดคอ น้องอ่อนสวัสดีครับ ได้ข่าวมีโดนปลาใหญ่เหรอ
ผมรู้เลยไหม ทะลุสาม จะขึ้นตรงที่ผมขึ้นเลย ตุ้มกลายเป็นเด็กช้อนปลาไปแล้ว ไปย้ำไปที่ที่เก่าแดกเลย นี่ผมเชื่อผมนะ หาหลอกไม่เชื่อ เราก็ได้แค่นี้ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวมั้ง แต่โบกหางไว้ต๊อกแก๊ก
เกี่ยวแน่
เกี่ยวน่าจะเกี่ยว
อืมเกี่ยวแน่นอน ตรงข้าง
ขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้ย ดูไซส์ครับ กัดอะไรครับเนี่ยครับ
hardcore
hardcore อีกแล้วครับผม
ครับครับครับ ไปขวานะครับไปขวา ไปขวานะล่องขวายาว พอมีตัวอยู่ครับ
เอาจนได้จริงๆ
โดนนะนะ
รนหาที่ Channel
ตามมากัดข้างเก่งเลย
ใช่ครับ
เรียบร้อยแบตหมด เรารุ่นเปิดกล้อง
เปิดแล้วครับ ครับ อะไรครับ มีครับ มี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  มีให้ยืมแล้วก็มีขายด้วยครับ
ยืมยืมไม่ตัวเดียวด้วยยืมสี่ห้าตัว
นายยิ้มเอาไปเลยดีกว่าเดี๋ยวไปเอาที่บ้าน <laughs> แล้วก็เตรียมห่อหมกไว้ให้ด้วยนะ
ครับพอแรกคอหมก
<laughs>
สี่โลได้ไหมนะรุ่น
ไม่ถึงหรอก
เราตีอยู่ตั้งนานไม่กิน
อุ้ย แม่งละนี่ โอเคโอ้สองโลกว่าเอง อุ้ยแรงมันดีเว้ยเฮ้ย เดี๋ยว สองลูกวาย เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้เดี๋ยว อุ้ย กัดนี่ อุ้ยปลาเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช้อนหนึ่ง อ่ะมามาเอื้อมเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ลากเข้าให้ถ้ายัง กดกดกดคันลงกดเออ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวนะโอ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันไม่นิ่ง ระวัง อ่ะช้อนว้าว
โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ
yes โอ้โห
มาแล้วครับ
สวยๆเลยพี่
นี่ครับอันนี้ระวังมือ งัดคอ
ฮะตัวนี้เลยครับ
ครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะลงน้ำลุยป่าไปนะ ยังเก็บกล้องก่อน โอเคครับเจอกันฝั่งนู้น ดูสภาพ เดี๋ยวลุย เราจะลุยลุยป่าเข้าไปนะเพื่อนๆ โอ้แมงดอทั้งนั้นเลย โอ้มันคือหนามแมงดอ โอ้ทั้งหมดเลย โอ้ย แมงดอทั้งหมดเลยเว้ยเฮ้ย อุ้ยเหี้ยอะไรนะ อุ้ยแทงหัว เพราะว่า มด ว่าถ้ามีรังต่อรังแตนนี่เรียบร้อยเลย อยู่ในป่าวิ่งวิ่งยากด้วย โอ้โห โอ้โห ช่องแคบ โอ้โหอย่าติดคันสิเราจะก้าวไปแล้ว โอ้ย โอ้โหทางไหนดีเนี่ย ไป ลุยกันต่อครับขอเช็ค รังพงรังผึ้งมีไหม โอ เค โอ้โหแมงดอทั้งพวงเลยเว้ย โอ้โหขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้โห ใช่ได้ เดี๋ยวไม่ค่อยไป อุ๊ย น้ำ โอ้ย อุ้ย อย่าล้มนะ โอ้ เดี๋ยวเราจะ มุดเข้าไปนะเพื่อนๆ โอ้ โอ้มุดเข้ามาแล้ว โอ้โหมีแต่ขี้นก ยืนก่อน ลุย ลุยเข้าไปต่อ โอ้ย โอ้โห โอ้ยไปทางไหนดี โอเคเดี๋ยวลุยไปทางนู้น โอเค น่าจะ น่าจะไปทางนู้น โอเค เดินอ้อมไป ไกลแล้ว โอ้โหดู โอ้โหทาง โอเคไปต่อครับเพื่อนๆเห็นหนามไหมโอ้โห โอ้ยมันเป็นหนาม โอ้ย บังไว้ก่อน โอ้ ชิบหาย ครับคุยมาเรียบร้อยนะเพื่อนๆ เดี๋ยว เราจะมาตีกันแถวนี้ ตรงนี้มันจะเป็นไง เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะตีผิวน้ำก่อนนะ เซตเบรกแข็งนิดนึง เก็บมาสองตัวนะเพื่อนๆ เอาครับ ขอบคุณครับ <laughs> กัดตุ้ม <laughs> ตีตามท้ายไหมครับ ครับเพื่อนๆก็ โดนไซส์ บิมบิมอีกสามตัวนะ แล้วก็ ยังไม่โดนปลาใหญ่เลย ข้าม ข้ามน้ำมาลุยป่ามาก็ ยังโดนไม่ ไม่โดนใหญ่เลยนะ ยังไม่โดนตัวใหญ่เลย มีแต่ไซส์บิมบิม เช้าได้ไปสามตัว แล้วก็มาได้ปลาบิมอีกสามตัว ไม่รู้ว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ วันนี้น่าจะเหนื่อย ครับเพื่อนๆก็ ตั้งแต่เช้ามาก็ถึงตอนนี้ โดนตัวเล็กไปสามตัวแล้วยังไม่โดนอีกเลยนะ วันนี้งานเหนื่อย น่าจะเหนื่อยกันทุกคน โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเคาะไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเวลานะ เดี๋ยวค่อยมาสรุปปลารวมกันนะครับ อ่าครับเพื่อนๆวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ เล่นสมืดเลยมีสู้ สู้แบบโหสุดๆวันนี้ โหปลากัดยากมากแล้วก็ลมแรงด้วย มาสรุป ปลากันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆ ไซส์ก็ใหญ่ๆก็มีสามตัว นอกนั้นก็บิมบิม นี่ โอเคครับเพื่อนๆ เจอกันทริปต่อไปครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ